ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นการทดลองเหมือนกันนะครับ สำหรับต้นมะยงชิดนะครับผม วันนี้จะมากอบกิ่งลองผ่อว่ามันจะติดบ่ติดนะครับผม ผมจะกอบสัก 10 ต้น แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็อย่างว่านั่นแหละ มาผ่อใกล้ๆ นี่ตากล้อง นี่นะครับ มีดินใส่ถุงไว้นะครับผม มีเจือก แล้วก็ที่สำคัญก็คือกะปิแตวน้ำนะครับผม นี่กะปิแตวน้ำ โอเค เดี๋ยวให้ไปทำกันเลย เราจะกอบสามกิ่งนี้ถัดกันเลยนะครับ เอากิ่งน้อยๆ นี่ปอกเลยนะครับผม ปอกเปลือกก่อนเลย แต่ผมบ่ฮู้ว่ามันจะติดบ่ติดนะครับผม แต่เราลงมือทำไว้ก่อน ปอกเปลือกออกนะครับผม ออกให้รอบเลยนะครับ จริงๆ แล้ววิธีทำนะครับ ผมทำคลิปไปหลายรอบแล้วนะ เสร็จแล้วก็ขูดนะครับ ขูดเยื่อที่มันติดกับไม้นะครับ เยื่อเปลือกมัน บางกูรูเปิ้นก็บอกว่าบ่ต้องขูดก็ได้นะครับ แต่ของผมนี่ต้องขูดนะครับผม นี่ผมจะปอกไว้ถึงสามกิ่งก่อนนะครับผม แล้วก็จะกอบทีเดียว ปอกเลย อีกรอบแล้วก็ ถ้ามีเล็บก็เอาเล็บขูดออกก็ได้นะครับผม เพราะว่าเปลือกอันนี้มันปอก มันบ่ค่อยลอกนะ มันจะยุ่ยโตย เอาเล็บแกะออกเลย เสร็จแล้วก็ขูดเหมือนเดิมนะครับผม ขูดเยื่อรอบๆ แล้วก็มากิ่งนี้เลย รอบเลย เสร็จแล้วเอาน้ำกะปิทาเลยนะครับผม ทารอยแผลเลย ชโลมให้ทั่ว น้ำกะปิทาทุกกิ่งเลยนะครับผม มัดเลยนะครับผม ปกติของคนอื่นเขาจะใช้กาบมะพร้าวนะครับผม ของผมนี่จะใช้ดินไปเลยนะครับ เอาผ้าถุงแบะหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันแบะได้เฉยๆนะครับ ดินต้องมีความชื้นนะครับผมที่จะนำมากรอบ กิ่ง กรอบเลยนะครับ ใส่ตรงกลางนะครับ ก็บิดเข้าติดกันนี่เลย ทีนี้ก็เอาเชือกที่เรามัดไว้ในปันนะครับผม ปันมา แล้วก็มัดรั้งไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยเราจะเชือกมัด หัวท้ายแหมกำนั่น มัดประมาณว่าเป็นข้าวต้มมัดนะครับผม สัก2 รอยนะครับผม ดึงให้แน่นนะครับผม เสร็จแล้วตัดให้เรียบร้อย โอเค แล้วไปหนึ่งกิ่ง ต่อไปเลยนะครับผม ทำเหมือนกันนะครับ เรียบร้อย3กิ่งนะครับ ต่อไป เราจะมาทำนี่พ่องนะครับผม กิ่งมันก็กำลังเหมาะเลย มาเริ่มเลยนะครับผม ไล่กอบเลยนะครับผม เรียบร้อยตังนี้ เดี๋ยวเราไปตังปู๊นเลยนะครับผม ย้ายมาตังนี้นะครับผม คือจะเอากิ่งตี้มันหย่อนๆ ลงนี่นะครับ เพื่อตี้ว่าฝนตกน้ำมันจะได้ไหลเข้านี่ ทำหมดตี้ใส่ขี้ดินมานี่ก็ปอแล้วนะครับ เรียบร้อย มัดเหมือนเดิม ต่อยาวๆ เลยนะครับ อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับผม สุดท้ายแล้ว มา เลย มัดเลย ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะไล่ตัดให้มันดูดีนะครับผม เจือกตี้มันโผล่ออกมานะ ไล่ตัดหมดเลย เรียบร้อยนะครับผม ก็นับผ่อนะครับ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ก้า 10 อันนะครับ 10 อันพอดีเลยตี้กอบไว้นะครับ สำหรับอันนี้จะเป๋นมะยงชิด มะยงชิดก็จะเหมือนบะผางนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยใหญ่กว่าบะผางหน่อยนึ่ง แล้วจะมีรสหวานนะครับผม อันนี้ลองผ่อบ่ดายนะครับผม บ่ฮู้ว่ามันจะออกฮากหรือเปล่านะครับผม สำหรับก๋านครอบกิ่งก็จะใจ๊วิธีเดียวกั๋นกับบะนาว แล้วก็ต้นไม้อื่นๆ ทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วเฮาจะมาอัปเดตผ่อกำนึ่งนะครับผม เป๋นก๋านทดลองของผมนะครับ ว่ามันจะออกฮากติดหรือเปล่านะครับผม แล้วเฮาจะมาทำอัปเดตแหมคลิปนึ่งหื้อผ่อนะครับผม ว่าประมาณกี่เดือน กี่ปี๋ กี่วัน มันถึงจะออกฮาก ก็จะได้มาติดต๋ามกั๋น แล้วก็ฮู้ไปพร้อมๆ กั๋นนะครับ สำหรับใผตี้เกยทำนะครับ เกยกอบนะครับ มันออกว่าบ่ออก วิธีนี้ติดบ่ติด ก็คอมเมนต์มาบอกกั๋นได้นะครับ สำหรับกระผมปี้ Nan Neng กับสาระในก๋านกอบกิ่งนะครับ เป๋นกิ่งมะยงชิด วันนี้ก็จะต้องลากู้คนไปก่อนนะครับผม ปะกั๋นในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ